โอดีค oh, ่ะว um, ัดไตคัวว nah ุนซุมที่พ nah ุทธกายาเมืองอินเดียไหนในปี2เหงไป13ในสังขาอันเอาว่าที au, ่ในกันในจองในมีเก่านเกาไปเอาเจ้าเสอกเกานันตานำคำเฮ็ดเจ้านงกนงจองเสเอา เซาเซียเองนะกะจอกแมเฮ็ดเจ้าสนาการกูเปิงเปิงในกาใจองหีหงามๆเสียวแลในตามหนังไลตั้งการตั้งจองมานั่นป้อไหนไลออนกันหางแฮนลุมลามาหัอยามพองบ่เลไหนยาตีในวัดใดครัวบุญสมพุทธกายาในซ้ําไลหงแฮนการก่อสร้างกว่าซึ่งหื้อแทงพ่อไหนซึ่งไหนเฮาตต้องถาม เจ้าเช่าเอ็ก้ากว่าเขาบ่อไรู่้ข่าวเงาหลีจอมกันกว่าสจเก็บสจข่าวรู้ก่อนอ๋อเมื่อไงงาวันที่ชี้เปลี่ยนเรือนสองเหงไปชี้สามในบ่ไหนเออขาเขาเจ้งานหน้าสีดีไรฟอดเผาถึงดีอ่าวัดใจควรวนจุ่มพุทธกายาในสีแเลยในลองตั้งอันเผามาดีในได้กก็เสื้อหนังไนผู้กันไว้นั่นขาเปิืองของเมื่อไก็เกี่ยวเลยนาดีเด่นพุทธ อาปาละาศีนะได้ก็หางแหนตะได้ซื้อตีายกันใหก็เปีนนันเ่ยวกับตัวนึงว่าในแลไหนแลถึงมาวันเมื่อนายเขาไปนตองถามชาวชาอีกนะก็เฮาขะอีก1ขะเอ่อที่วัดใตพุทธกายาเาขในนเมื่อปี่งไป8เดือน2เดืนเพพอดีวันที่7จนถึงวันที่14นั้นคัวบ่อสินธมนจุมและ เจ้าคู่หลวงดอกดลกเข้าในธรรมสามีอ่อนหัวน้ำนาสิแลไรมาเฮ็ดปางหลุดด้านหยัดน้ำเยี่ยวตัวก่อวัไหนเอ่ยยังอันนี้ก็ต่าเฮสังฆาไต่เอวขาพอไม่บินนองไต่เอวขาไรมีการสอนการเที่ยวเสียมกาเนียมื่อมาเหลวไวเมืองอินเดียในก็เขาพอมีดีอยู่ดีเศร้าดีอย่างดีลืมมียังอันในเสียมกาซัมแท้งการปางภาวนาในก็ไรเฮ็ดมาตามหนังคู่ปีในคาเรนใน กำไมเกี่ยวเลยนายกานให้จองวัดไดพุทธถากายาวขาในบ่าไหน,อ,ไหนอ,อ,อันไรเฮ็ดไว้ลังใหม่ในบ่าไหนสังจะว่าหับเอาก้นเฮามาอย่างมาหรือมาเช้าบ่าไหนเดเขาเลยก,นก้นมหม้วกับกัสเช้าขานั้นอ่ก็อันทุกเฮ็ดอยู่มือเดียวหน่อเด็เขาอยู่สามสิบไปอ๋ออันลังเก,าก,างเกา่านายข้ารู้ลังเก่าอันเฮ็ดยาวกันนายขารู้เพราะหับก้นบ่าไหนเด็หับไรหมอร้อกับขาน่ะ หลังก่านี่ก็บอกสามสิบอ่าที่เขาก็บอกสามบอ๋อค่ะบ่ฮับำเอาไวอ,อยู่เลยอ,ลอ่าให้หลมๆใส่ที่นะมอกสามสิบก่อนอ๋อไว้สิหลังเก่านห่าบแ้กมอกสามสิบไปวัไหนหมอกป๋อคปอไม่พิโนมงทยกวขามาซ้ำหาสิบหกป่นไหนป๋อมันนำตันั่นได้หันถึงว่าตัดหมาหรือมาย่างวาเศร้าใเรียบมีลองอยากเปิดอีนงคาุเซียออ๋อที่ีนนอ,องอยากเปิดอีก็ต้นนั้นนะจังว่าเห็ดว่า เพิ่มจ้องอันใหม่ทางหลังหนึ่งอ๋อหลังไหม่นั่นตื่นจะเฉาขึ้นหางเฮนเฮ็ดมามีมาหลายเหลือเนาะค่ะน่ะอ่าแถวเหลือนะเหม่มาต่อถึงมันได้ก็ว่าณสามเรือนไปอ๋อค่ะอ๋อหลังใหม่นนตังวดมีหลายห้องค่ะเฉาหน่ะตังวดมีสิบสองห้องป้าห้องใหญ่อ๋อสิบสองห้องค่ะเนาะป้าห้องใหญ่ว่าไหนหนึ่งห้องนั่นว่าไหนสังเ้ตว่าลามด้วยกาขันโมเหลียวในว่าไหนติดตัว เงินรูบีหมอกค้าซื่อๆคั่นน่ะบ่เงินรูบีหน้ายี่ห้องหน้าเอ่อป้อเฮ็ดหลีนน่ะที่หมอก500,000น่ะเด็ดเสียงอ่ะ500,000รูบีคั่นล่ะ500,000รูบีน่ะดิสิอ๋อครับอันคั่นโคก็มันขึ้นมามันเหมือนกูบอกเอ่อตั้งเฮายัดกูบอกให้มันขึ้นมา3ซ่ำหมดแล้วน่ะที่หมอกเฮ็ดหลีนตัวเฮ็ดหลีนน่ะก็หมอก500,000เฮ็ดดิสิอ๋อห้องลงอันว่านั้นค้ารูห้องลงน่ะรู้ติกะคั่นนี้มีหมอกค้าล่ะบ่กะคั่นหมดแล้ว ห้องลงนั่นแหละการเดียเอ,อยอีกนึงห้องใหญ่นะมันมีตัดสองห้องเนี่ยเอาเฮ็ดห้องเดียวนะน,นั่นอ๋อนั่นก็ติดตัวเหลือมาสองสองชาติสองชาติาตก็หมอกสิบรูหมอกสิบแสนูบีขันนั่นนะอ๋ะอเคในกาอันเสียเขาเลยหางเฮ็ดมาอ่ลาลังใหม่ชี้สองห้องในว่าไหนตรวถึงย่ำห้องมาแล้วนั่นเสาตะการัทธาอันมาห้อมหลู่ไว้ จังนาไหนบ่ไหนห้องละห้องนานใน2ปลามีค่าตัวเสี่ยวค่านั้นเอ่ออันหลู่ให้ห้องซื้อนั้นได้8มีก็ก็อมิดังตะกะ3เขาหลู่มาเอ่อ300,000 100,000อ่าห่มซุปป้องกันซะนานได้มี560,000ชําดางอ่าที่ตั้งตะกะน้ําเมืองไทยเขาสู่ด้านมาอ่าโกเซียนก็มีก็ก็อันเป็นชาวตะนาเป็นห้องได้ไปมีก็ว่าตะกะน้ําเมืองไทยเขาก็ได้หันในหมู่อันเฮาทุกเฮ็ดอ๋อค่ะอ๋อบ่นั้น หลังอันนี้ยังอันว่าตีหมอกแทมหมอกหลายเรือนใเหรมันเย่าตัวค่หลาสะาวนไว้ค่ะเอเอ็นแดงตะสีหาเรือนในให้เย่าในเออไม่กตียอดยอดในังเุ่มอ๋อัเจว่าหลังในเย่ากว่าว่าหนหลังเก่าเหลังใหม่นห่านตีฮับไรก้นมาหรือมาเท่าไรหมอกคะาี่สาวนอ่ตีไรอกห้าสิบหกสนั่นเวอ๋อค่ะอ๋อเพราะซึ่งไหนว่ไหนคระไปย้อนเพิ่มหลักโครงกมา สังเจว่าต well> oh. oh! ีลังใหมอาจจะเสียทตเห็ุโมเลียวใไนบ่าไหนมีเจ้าตาน่าตรกาศสทธาเสกอลีสังเจว่าใครหลุดต้านมาบ้าไหนต่ที่หาบ่นั้นจะเสียวเขาตัวต้านหัวขาบ่ไหนเนาะอ๋อผมจมครับผมจมตัวด้านทับตันมือาเสีครับเพมีคนหมูคนต้านมาใครหลุดเปลี่ยนห้องก็เลยอันนั้นก็สูป้องกันเอหลุดเปลี่ยนห้องก็เลยอ่าแป้นรก็รือหลุดขน่นก็เลยหลุการหรือก็เลยครับอ๋ออ๋อเพราะนั้น โคนันสังเสวาขาเบไล่ป่องไทยห่างโต้งวิดีโอไหนกว่าบ่ไหนขาเบย้อนคว้างให้ไล่ป่องปืนเข้าป่าในเมืองบ่มีพี่น้องเข้าบ่ได้ฮู้ก็ลองได้ดีค่ะอันในย้อนคว้างจะเสียเฮาเอ่อหากขาเบไล่ป่องเข้าป่าในแลสังเสวาเจ้าตานะศรัทธาใครห่มหลู่ห่มตานเอาวัดว่ากันจองวัดใต้ควัววนชมดิพุทธกายาบ่ไหนถึงกว่าไหนยามพองมาแล้วเป็นพองยามตึกก่อสร้างอยู่ยาวอันว่าในเอ่อหากขาเบขึ้นไล่ช่วย ้องขาวบันสิกรรมค่ะอ๋อผมสมค่อ่าผมสมคาส้มค่อ๋อค่ซึ่งนังไลออนกันยินมานั่นเดียวตีวัดใดพุธกายาเมืองอินเดียในบ่อไหนเป็นพ้องยามตึกก่อสร้างคงหลังใหม่แทงอันนึงว่านแลผู้เราพอชมบาสังาออนกันเฮ็ดเป็นตาหน้าดังหู่ต่างๆที่นาลนทอดแม ตีพุทธาภิเษกเบญเจ้าข้นเป็นพระในบ้าไหนอ้อนกันตีตัวตองทามไรตามหนังไม้พงเหนยมมายา่มพองเหมือในยาวก็เป็นนั้นแหละสั่งไล่ฮหข่าวเงาเหลียนในเส่องข่าวบรรมายาวเฮาอัอนกันมีมังกรลาดีมังกรเมียดิ่มท้นกันดำมดตั้งเสียงเสีกำมรวย